สวัสดีค่ะนักศึกษายินดีต้อนรับเข้าสู่ชั้นเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะ หลังจากที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอาณาจักรโบราณกันไปแล้ว วันนี้ค่ะ อาจารย์จะเชิญชวนพวกเรานะคะ มาเรียนรู้แล้วก็มาทำความรู้จักอาณาจักรแรกในประวัติศาสตร์ของไทยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอาณาจักรแรกจริงจังนะคะ ที่เราเนี่ยระบุว่าเป็นอาณาจักรในยุคของประวัติศาสตร์ชาติไทยนั่นเองค่ะ ใครตอบถูกบ้างว่านั่นคืออาณาจักรอะไร ถูกต้องค่ะ อาณาจักรแรกเริ่มนะคะ หรือว่าเป็นอาณาจักรแรกในประวัติศาสตร์ของไทยนะคะ ก็จะเริ่มต้นกันที่อาณาจักรสุโขทัยนั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเมืองการปกครองของสุโขทัยและลักษณะเศรษฐกิจของสุโขทัยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ แรกเริ่มนะคะสำหรับอาณาจักรสุโขทัยวันนี้เป็น EP ที่ 1 นะคะ เพราะว่าเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสุโขทัยอยู่ 2 คลิปกันด้วยกันนะคะ ซึ่งแรกเริ่มของ EP ที่ 1 นะคะ เราก็จะมารู้จักเกี่ยวกับกำเนิดของอาณาจักรสุโขทัยกันก่อนค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เราก็คงจะพอทราบอยู่บ้างว่าอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยตั้งอยู่บนที่ราบลุ่มเนาะ จะว่าไปแล้วก็เป็นเขตภาคเหนือตอนล่างนะคะ หรือว่าจะบอกว่าเป็นภาคกลางตอนบนก็ได้ค่ะ ซึ่งอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยเราถือว่าตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำยมนะคะ ซึ่งเป็นชุมชนมาแต่โบราณค่ะ เรียกได้ว่ามีการตั้งชุมชนกันมาตั้งแต่สมัยยุคเหล็กตอนปลายกันเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้นะคะ แรกเริ่มของอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อพ่อขุนผาเมืองและก็พ่อขุนบางกลางหาวนะคะ ได้ทรงร่วมกันขับไล่ขอมสบาดโขนลำโพงนะคะ ออกจากสุโขทัยนั่นเองค่ะ แล้วก็เลยมีการสถาปนาสุโขทัยขึ้นนะคะ เมื่อปีพ.ศ. 1780 ค่ะ โดยพ่อขุนบางกลางหาวเนี่ยได้ขึ้นเป็นประถมกษัตริย์นะคะ แห่งราชวงศ์พระร่วงค่ะ ทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดกำเนิดของอาณาจักรสุโขทัยค่ะ ซึ่งในอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันอยู่ใน 4 หัวข้อหลักๆค่ะ นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเมืองการปกครอง ลักษณะของเศรษฐกิจนะคะ สังคมแล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ โดยวันนี้นะคะ หัวข้อแรกก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองการปกครองค่ะ เป็นการนำเสนอเกี่ยวกับลักษณะการเมืองการปกครองของอาณาจักรสุโขทัยนะคะ แผนที่ที่เราเห็นอยู่ในคลิปอันนี้นะคะอาจารย์ขยายให้ดูนิดนึงนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นแผนที่โบราณที่เขาสันนิษฐานเกี่ยวกับพื้นที่หรือว่าอาณาเขตของอาณาจักรสุโขทัยในสมัยที่รุ่งเรืองสุดๆนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยก็คือพื้นที่บริเวณสีเหลืองเนาะครอบคลุมนะคะ ตั้งแต่ทางตอนใต้ของไทยนะคะ จะโหลดขึ้นไปทางอีสานเลยนะคะ แต่ว่า มาไม่ถึงภาคเหนือของเราเนาะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยภาคเหนือของเราก็เป็นอาณาจักรล้านนาซึ่งเป็นพันธมิตรกับสุโขทัยนะคะตั้งอยู่ตรงนั้นนั่นเองทีนี้ลักษณะการปกครองของสุโขทัยค่ะจะแบ่งอยู่เป็น2ช่วงหลักๆนะคะนั่นก็คือสุโขทัยตอนต้นนับก็ตั้งแต่สมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะมาจนถึงสมัยของพญาเลอไทยค่ะซึ่ง หลังจากที่พญาเลอไทยเนี่ยขึ้นครองราชย์นะคะการปกครองก็จะเปลี่ยนเป็นในลักษณะการปกครองที่เรียกว่าสุโขทัยตอนปลายนั่นเองค่ะโดยในสมัยสุโขทัยตอนต้นเนี่ยจะมีการปกครองที่โดดเด่นเนี่ยเราเรียกว่าเป็นการปกครองแบบปิตุราชาธิปไตยในขณะที่สมัยสุโขทัยตอนปลายนะคะจะเป็นการปกครองที่เราเรียกว่าธรรมราชานั่นเองค่ะโอเคเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะสำหรับลักษณะการปกครองสุโขทัยตอนต้นนะคะที่เราเรียกว่าปิตุราชาธิปไตยนะคะลักษณะเนี่ยจริงๆนักศึกษาคุ้นเคยกับการปกครองแบบปิตุราชาธิปไตยอยู่แล้วเรามีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าการปกครองแบบพ่อปกครองลูกนั่นเองค่ะซึ่งปิตุราชาธิปไตยหรือว่าการปกครองแบบพ่อปกครองลูกเนี่ยนะคะลักษณะก็คือกษัตริย์จะทรงมีพระราชอำนาจสูงสุดในอาณาจักรค่ะคือมีพระราชอำนาจเต็มอยู่ในมือของพระองค์ท่านเนาะเพียงแต่ว่ากษัตริย์เนี่ยจะทรงมีความใกล้ชิดกับประชาชนมากๆนะคะเรียกได้ว่าเปรียบเสมือนเป็นพ่อลูกกันเลยทีเดียวค่ะดังนั้นแล้วเนี่ยประชาชนในสุโขทัยสมัยนั้นเนี่ยก็จะเรียกกษัตริย์ด้วยนามว่าพ่อขุนนะคะเหมือนเราในสมัยเนี้ยที่คนไทยเรียกกษัตริย์ว่าในหลวงในหลวงอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ในสมัยสุโขทัยเนี่ยประชาชนก็จะเรียกกษัตริย์ของเขาเนี่ยว่าพ่อขุนนั่นเองค่ะโดยลักษณะเนี่ยนะคะคำว่าใกล้ชิดกับประชาชนเนี่ยมีลักษณะแบบไหนนะคะนั่นก็คือว่ากษัตริย์เนี่ยจะมีความใกล้ชิดจะสนทนาจะเข้าไปตรวจตราเยี่ยมเยียนประชาชนจะเดินไปเที่ยวไม่ใช่เที่ยวสิน้องเขาเรียกว่าเดินไปเยี่ยมเยียนนะคะประชาชนที่ตลาดแห่งหนอะไรต่างๆเนี่ยกษัตริย์ก็จะเข้าไปใกล้ชิดนะคะรวมถึงกษัตริย์ในสมัยสุโขทัยตอนต้นเนี่ยก็จะมีการพิจารณาความคดีให้กับ บรรดา ประชาชนด้วยนะคะทีนี้ลักษณะการปกครองแบบปิตุราชาธิปไตยเนี่ยนอกเหนือจากกษัตริย์จะมีอำนาจปกครองสูงสุดแล้วนะคะการปกครองก็ยังถือว่าเป็นเหมือนกับระบบครอบครัวค่ะคือมีการปกครองแบบลดหลั่นกันเป็นชั้นๆนะคะนั่นก็คือว่า บ้านแต่ละบ้านที่เป็นครอบครัวเนี่ยเราจะเรียกว่าครัวเรือนเนาะครัวเรือนเมื่อประกอบกันหลายๆครัวเรือนเนี่ยนะคะก็จะกลายเป็นชุมชนที่เรียกว่าบ้านค่ะแล้วบ้านหลายๆบ้านมารวมกันเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นเมืองและเมืองหลายๆเมืองรวมกันเนี่ยก็จะกลายเป็นอาณาจักรนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าลักษณะการปกครองก็จะมีความลดหลั่นกันเป็นชั้นๆเนาะนะคะนอกจากกษัตริย์จะมีอำนาจสูงสุดแล้วก็ใกล้ชิดกับประชาชนเปรียบเสมือนพ่อปกครองลูกแล้วนะคะกษัตริย์ในสมัยสุโขทัยเนี่ยนะคะก็ยังทรงยึดหลักศาสนาในการบริหารบ้านเมืองโดยเฉพาะหลักของพุทธศาสนานั่นเองค่ะซึ่ง จุดที่แตกต่างโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือว่า ปกติแล้วเนี่ยประชาชนทุกคนเนี่ยนะคะก็จะมีหน้าที่ปกป้องอาณาจักรเท่าๆกันค่ะหมายความว่าทุกคนเนี่ยยามปกติก็จะประกอบอาชีพกันทั่วไปอย่างอิสระเนาะแต่ในเมื่อยามที่บ้านเมืองเนี่ยมีศึกสงครามเกิดขึ้นประชาชนที่เป็นชายฉกรรจ์ทุกคนเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่เป็นทหารในการปกป้องดูแลรักษาบ้านเมืองนั่นเองค่ะก็เรียกได้ว่าเมื่อถึงเวลาแล้วทุกคนต่างก็ต้องเป็นทหารช่วยดูแลบ้านเมืองเนาะนะคะ เอาละค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเป็นลักษณะการปกครองในสมัยสุโขทัยตอนปลายนั่นเองค่ะในสมัยสุโขทัยตอนปลายเนี่ยนะคะก็ตั้งแต่ช่วงสมัยของพญาเลอไทยขึ้นมาเนี่ยได้มีรูปแบบการปกครองที่เปลี่ยนไปค่ะด้วยสาเหตุสำคัญก็เนื่องมาจากว่าอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยมีการขยายอาณาเขตและเพิ่มของประชากรเนี่ยมากขึ้นนั่นเองค่ะในสมัยสุโขทัยตอนต้นเนี่ยอาจจะยังมีประชากรไม่มากทำให้กษัตริย์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความใกล้ชิดกับประชาชนดูแลได้เปรียบเสมือนพ่อปกครองลูกเนาะแต่พอประชาชนมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นรวมถึงอาณาเขตที่กว้างใหญ่ไพศาลขึ้นเนี่ยนะคะกษัตริย์จะเดินไปเยี่ยมหรือว่าตรวจตาประชาชนอย่างใกล้ชิดเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้อย่างทั่วถึงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในสมัยสุโขทัยตอนปลายเนี่ยจึงได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะโดยใช้รูปแบบที่เรียกว่าธรรมราชานั่นเองค่ะ ธรรมราชานะคะเป็นลักษณะการปกครองที่กษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจสูงสุดค่ะแล้วพระองค์นะคะก็ยังทรงตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมค่ะคือธรรมสำหรับกษัตริย์นั่นเองนะคะโดยกษัตริย์เนี่ยจะทรงทำนุบำรุงพุทธศาสนานะคะทรงปฏิบัติธรรมเป็นตัวอย่างนะคะรวมไปถึงนะคะจะมีการนำหลักศาสนาพุทธหรือเนี่ยเอามาใช้นะคะในการเป็นหลักในการสร้างความสามัคคีแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยได้ยึดหลักศาสนาเนี่ย ในการใช้ชีวิตนะคะเพื่อที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบบ้านเมืองก็จะมีความสุขสงบเพราะว่าทุกคนเนี่ยปฏิบัติตามหลักศาสนาว่าอย่างนั้นนะคะทีนี้นอกเหนือจากจะมีการใช้ธรรมราชาแล้วนะคะก็ยังมีลักษณะการปกครองที่เรียกว่าการปกครองแบบกระจายอำนาจนั่นเองค่ะด้วยความที่ขยายอาณาเขตมากขึ้นมีเมืองเล็กเมืองน้อยเข้ามาอยู่ในการดูแลของสุโขทัยมากขึ้นนะคะในสมัยนั้นเนี่ยจึงมีลักษณะการปกครองแบบกระจายอำนาจขึ้นนั่นก็คือมีการแบ่งหัวเมืองออกเป็นชั้นๆเพื่อกระจายอำนาจและก็ดูแลปกครองนั่นเองค่ะโดยหัวเมืองทั้งหมดนะคะจะแบ่งออกเป็น4ชั้นด้วยกันค่ะถ้านักศึกษาเห็นภาพก็จะคิดภาพเป็นวงกลมๆเนาะแล้วก็ด้านในก็จะมีเมืองเล็กๆๆๆๆนะคะอยู่กันเป็นชั้นๆโดยหัวเมืองเนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด4ชั้นหรือว่า4หัวเมืองด้วยกันค่ะอันแรกเลยนะคะเราเรียกว่าเป็นหัวเมืองที่อยู่ด้านในสุดอยู่เป็นไข่ตรงกลางเลยนะคะนั่นก็คือเมืองหลวงหรือว่าราชธานีนั่นเองค่ะเมืองหลวงหรือว่าราชธานีนะคะก็คือเมืองสุโขทัยนั่นแหละเป็นที่ตั้งที่อยู่ของกษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์แล้วก็ขุนนางต่างๆเรียกว่าเป็นจุดศูนย์กลางในการบริหารราชการของอาณาจักรเลยนะคะหลังจากนั้นหัวเมืองที่ อยู่ด้านนอกล้อมรอบบริเวณ เมืองหลวงเนี่ยค่ะเราก็จะเรียกว่าเมืองพญามหานครค่ะซึ่งเมืองพญามหานครเนี่ยนะคะก็จะมีเมืองที่มีความสำคัญตามมาลำดับต่อไปก็คือเป็นเมืองลูกหลวงหรือว่าเมืองหน้าด่านแล้วก็ท้ายที่สุดนะคะหัวเมืองที่อยู่ด้านนอกสุดเราก็จะเรียกว่าเมืองประเทศสลานั่นเองค่ะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการปกครองแบบหัวเมืองสี่ชั้นค่ะ โอเคนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ ลำดับต่อไปค่ะก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจในสมัยสุโขทัยนะคะว่าคนในสมัยสุโขทัยกันเนี่ยเขาทำอาชีพอะไรเขามีเงินใช้หรือไม่นะคะโดยเราก็จะไปเริ่มดูกันเลยค่ะ ประโยคนี้นะคะเขาบอกว่าเพื่อนจูงวัวไปค้าขี่ม้าไปขายใครใคร่ค้าม้าค้าใครใคร่ค้าช้างค้าอันนี้เนี่ยเป็นประโยคที่ถูกระบุนะคะไว้ในหลักศิลาจารึกหลักที่1ซึ่งแสดงถึงลักษณะทางเศรษฐกิจแล้วก็
ใช้วิธีการ
กิจกรรมเกี่ยวกับอาชีพของคนในสมัยสุโขทัยนั่นเองค่ะ เอาละค่ะการประกอบอาชีพในสมัยสุโขทัยนะคะ คนสุโขทัยในสมัยนั้นเนี่ยก็จะประกอบอาชีพกันอยู่หลากหลายค่ะโดยหลักๆแล้วนะคะก็จะมี3อาชีพหลักๆที่คนสุโขทัยนิยมประกอบอาชีพกันค่ะนั่นก็คืออาชีพทางเกษตรกรรมอาชีพหัตถกรรมแล้วก็อาชีพเกี่ยวกับพาณิชยกรรมค่ะ ไปค่ะเราไปดูกันที่อาชีพแรกนะคะเกี่ยวกับอาชีพเกษตรกรรมค่ะ อาชีพเกษตรกรรมนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนในสมัยสุโขทัยเนี่ยก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมกันอยู่เนี่ยก็จะมี3หลักๆนะคะอันแรกเลยเนี่ยสิ่งที่คนสุโขทัยทำเนี่ยค่ะก็จะมีการทำนาทำไร่แล้วก็ทำสวนนั่นเองค่ะโดยถือว่าการทำนาทำไร่ทำสวนเนี่ยเป็นอาชีพหลักของคนสุโขทัยในสมัยนั้นนะคะโดยจะปลูกพืชหลักๆก็คือปลูกข้าวนะคะปลูกไม้ยืนต้นเช่นพวกมะม่วงมะพร้าวหรือว่าหมากพลูเป็นต้น นอกจากจะมีการทำการเกษตรแล้วนะคะคนสุโขทัยก็ยังประกอบอาชีพเกี่ยวกับการประมงแล้วก็ปศุสัตว์ด้วยค่ะโดยการประมงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมงน้ำจืดนะคะเพราะว่าอาณาเขตของสุโขทัยเนี่ยโดยมากแล้วก็จะไม่ได้ติดทะเลเนาะก็จะอยู่เขตภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะประกอบประมงน้ำจืดเป็นหลักค่ะก็จะจับปลาแล้วก็เลี้ยงปลานะคะตามแม่น้ำลำคลองนะคะอาจจะมีการจับปลาทะเลบ้างในพื้นที่บริเวณที่ติดกับชายฝั่งนั่นเองค่ะแล้วก็ยังมีการเลี้ยงสัตว์นะคะไม่ว่าจะเป็นวัวช้างม้าโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเลี้ยงไว้เพื่อใช้แรงงานค่ะมีการเลี้ยงไว้เพื่อขายบ้างแล้วก็มีการบริโภคสัตว์เลี้ยงเหล่านี้บ้างนะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้เป็นแรงงานเป็นหลักเนาะทีนี้จุดเด่นนะคะที่น่าสนใจมากๆของ การเกษตรในสมัยสุโขทัยนะคะ ก็คือการชลประทานนั่นเองค่ะ ด้วยความที่สุโขทัยเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ทางภาคกลางตอนบนเนาะก็จะทำให้มีแม่น้ำ ขนาดของแม่น้ำเนี่ยไม่ได้เป็นแม่น้ำสายใหญ่มากนักทีนี้เนี่ยจะทำอย่างไรให้ประชาชนสามารถที่จะทำเกษตรกรรมได้ ประกอบกับบางช่วงเนี่ยสุโขทัยเผชิญกับภัยแล้งแล้วก็ฝนขาดช่วงนะคะทำให้สุโขทัยเนี่ยมีพัฒนาการหรือมีภูมิปัญญาทางด้านชลประทานที่น่าสนใจมากค่ะ โดยคนในสุโขทัยเนี่ยคะใช้3สิ่งนี้เนี่ยในการแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการขาดแคลนน้ำนะคะ แรกเลยนะคะคือสิ่งที่เรียกว่าสรีดพงแล้วก็ทำนบพระร่วงค่ะ สรีดพงหรือทำนบพระร่วงเนี่ยนะคะ เป็นลักษณะภูมิปัญญาในการทำแนวดินนะคะ เรียกว่าเป็นแนวคันดินสำหรับกั้นน้ำค่ะ คล้ายๆเขื่อนนั่นเอง ก็คือจะมีการขุดคันดิน ขุดดินขึ้นมาทำเป็นคันดินขนาดใหญ่นะคะ เพื่อที่ว่าเวลามีฝนตกหรือมีน้ำมาเนี่ยจะได้ช่วยเป็นการกักเก็บน้ำนั่นเองนะคะ นอกจากจะมีการทำสรีดพงแล้วนะคะ ในสมัยอยุธยาค่ะ ยังมีการสร้างสิ่งที่เรียกว่าตระพังหรือว่าสระน้ำค่ะ ก็คือจะมีลักษณะเป็นบ่อหรือว่าสระน้ำทั่วไปนั่นแหละค่ะ โดยจุดเด่นเนี่ยก็จะมีการทำท่อส่งเนาะ ซึ่งท่อเนี่ยนะคะ มันจะมีประโยชน์ในการดักตะกอนเวลาน้ำเนี่ยมันไหลเข้ามาในบริเวณตะพังนะคะ ท่อเหล่านี้มันก็จะช่วยในการดักตะกอนทำให้เวลาน้ำมันเข้ามาเก็บในตะพังเนี่ยก็จะมีความใสสะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากจะมีสรีดพงแล้วมีตระพังน้ำแล้วนะคะ ก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นบ่อน้ำอีกด้วยค่ะ โดยบ่อน้ำในสมัยสุโขทัยเนี่ยจะเป็นบ่อน้ำรูปกลมนะคะ กรุด้วยอิฐก็จะมีขนาดตั้งแต่ 60 เซนไปจนถึง 2 เมตรเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก็จะมีการพบบ่อน้ำเป็นจำนวนมากกระจายอยู่บริเวณพื้นที่ต่างๆในสุโขทัยค่ะ โดยประชาชนเนี่ยก็จะเข้ามาที่บ่อน้ำนี้นะคะ เพื่อที่จะ มีการนำน้ำเหล่านี้เนี่ยนะคะ ไปใช้นะคะ ในการบริโภคอุปโภครวมไปถึงในการทำเกษตรกรรมนั่นเองค่ะ นอกจากอาชีพเกษตรกรรมแล้วนะคะ ชาวสุโขทัยก็ยังประกอบอาชีพอันต่อไปนั่นก็คืออาชีพหัตถกรรมนั่นเองค่ะ หัตถกรรมหรือว่าการทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตสินค้าต่างๆนะคะ โดยสินค้าต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีการผลิตสินค้าเป็นข้าวของเครื่องใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกจอบเสียมหรือว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แต่มีงานหัตถกรรมชิ้นหนึ่งค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์สำคัญมากๆของสุโขทัยนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าเครื่องสังคโลกค่ะ เครื่องสังคโลกเนี่ยนะคะ หรือก็คือเป็นเครื่องเคลือบดินเผาค่ะ ผลิตจากการนำแร่มารวมกัน อาทิเช่นเป็นดินขาว เป็นหินฟ้าม้านะคะ แล้วก็อื่นๆเนี่ยเอามาเผานะคะในเตาเนาะ เรียกว่าเป็นเตาทุเรียงนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีการเคลือบด้วยน้ำยาสีขาวนวล ซึ่งไอ้น้ำยาสีขาวนวลที่ว่าเนี่ยเราก็จะเรียกว่าเป็นสีเขียวไข่กานั่นเองนะคะ โดยมีการสันนิษฐานจากนักประวัติศาสตร์ว่าเทคนิคการทำเตารวมไปถึงเทคนิคการทำเครื่องสังคโลกเนี่ยชาวสุโขทัยก็น่าจะได้รับมาจากประเทศจีนนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าลักษณะรูปทรงหรือกรรมวิธีเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับจีนค่ะ โดยที่เครื่องสังคโลกที่สุโขทัยมีการผลิตขึ้นนะคะ ก็จะเป็นพวกถ้วยชามนะคะ กระปุกโถค่ะ ซึ่งก็จะมีรูปทรงลวดลายต่างๆเนี่ยคล้ายๆกับแบบจีนนะคะเนาะ โดยที่เครื่องสังคโลกเหล่านี้เนี่ยเป็นงานหัตถกรรมที่สำคัญ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ จัดเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญมากค่ะ นักประวัติศาสตร์เนี่ยมีการค้นพบนะคะ เครื่องสังคโลกเหล่านี้เนี่ยที่ต่างประเทศเยอะแยะเลยนะคะ นั่นก็ถึงเป็นการแสดงให้เห็นว่าเครื่องสังคโลกเนี่ยเป็นสินค้าส่งออกสำคัญของสุโขทัยค่ะ โดยจะมีการส่งสังคโลกเนี่ยนะคะ ไปยังเส้นทางหลักๆอยู่2เส้นทางค่ะ นั่นก็คือจะมีการส่งไปขายทางตะวันตกนะคะ ผ่านมะละกาไปยังอินเดียแล้วก็แถบตะวันออกกลางนู่นเลยนะคะ ไกลนู่นเลย แล้วก็จะมีการส่งเครื่องสังคโลกเนี่ยไปอีกเส้นทางหนึ่งก็คือผ่านทางใต้ ลงจากอยุธยาไปยังแถบสุมาตราชวา แล้วก็เบอร์เนียวนั่นก็คือทางใต้ของประเทศไทยณปัจจุบันนั่นเองนะคะชาวสุโขทัยเนี่ยนะคะ ก็มีการทำอาชีพค้าขายทั้งภายในอาณาจักร แล้วก็ยังทำการค้าขายกับประเทศภายนอกราชอาณาจักรด้วยนะคะสำหรับการขายภายในอาณาจักรเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการทำการค้าขายที่เราเรียกว่าเป็นการค้าแบบเสรีนั่นเองค่ะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ถามว่าทำไมถึงเป็นการค้าแบบเสรี ก็เพราะว่าในสมัยอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยนะคะ ไม่มีการเก็บภาษีทางการค้าค่ะ แถมยังให้เสรีในการค้าขายใครอยากใครค้าอะไรก็ค้านะคะ ไม่มีการเก็บภาษีแล้วก็ไม่มีการระบุสินค้าต้องห้ามด้วยค่ะ หมายความว่าถ้าประชาชนมีสินค้าอยากจะมาแลกเปลี่ยนซื้อขายกัน ก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้ากันได้เลยนะคะ โดยในอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยจะมีตลาดกลางนะคะ หรือที่เรียกว่าตลาดประสานนะคะ เป็นตลาดกลางให้ประชาชนมาค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันค่ะ สำหรับการค้าในต่างประเทศนะคะ ก็จะมีการส่งสินค้าเนี่ยออกไปค้าขายยังต่างประเทศนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไปขายที่มาลายู อินโดนะคะ ญี่ปุ่น ชวา อินเดีย ศรีลังกา เปอร์เซีย อาหรับ และประเทศอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ สินค้าส่งออกสำคัญที่สุโขทัยเนี่ยนำไปขายให้กับต่างชาตินะคะ ก็จะเป็นพวกของป่าหายากๆ ยกตัวอย่างเช่น ไม้กฤษณา ซึ่งเป็นไม้หอมชนิดหนึ่งนะคะ ค่อนข้างหายากเลยเนาะ แล้วก็ยังมีไม้ฝางนะคะ รวมไปถึง น้ำผึ้งยางรัด หรือว่าเป็นหนังสัตว์ รวมถึงผลิตผลจากป่าอีกหลายชนิดนะคะ ส่วนสินค้านำเข้าที่สุโขทัยเนี่ยซื้อเข้ามาอุปโภคบริโภคเนี่ยก็จะเป็นสินค้าหายาก แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสินค้าสำหรับ ชนชั้นสูงเนาะ ยกตัวอย่างก็จะเป็นพวกผ้าแพรพันธุ์ต่างๆนะคะ อย่างเช่น ผ้าแพร ผ้าไหม ผ้าต่วนนะคะ รวมไปถึงอาวุธแล้วก็เครื่องเหล็กด้วยค่ะ รวมๆแล้วก็คือเป็นสินค้าที่สุโขทัยเนี่ยยังไม่มีวัฒนาการพอที่จะผลิตได้นั่นเองนะคะ ก็เลยจะต้องซื้อนำเข้ามาจากต่างประเทศค่ะสำหรับเส้นทางทางการค้านะคะ ก็จะมีการส่งสินค้าออกไปค้าขายอยู่2เส้นทางหลักๆค่ะ เรียกว่าเป็นทางบกกับทางน้ำนะคะ โดยเส้นทางทางบกเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางที่ส่งออกไปค้าขายยังประเทศหรือว่าอาณาจักรที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ก็จะเป็นเมืองเชียงใหม่เชียงแสนหรือว่าหลวงพระบางนะคะก็คือสามารถจะเดินทางไปทางบกได้เนาะในขณะที่ทางน้ำก็มีเหมือนกันนะคะก็จะส่งผ่านไปยังแม่น้ำสายหลักๆยกตัวอย่างเช่นน้ำปิงน้ำยงน้ำน่านนะคะไปยังเมืองท่าเพื่อส่งต่อไปยังอาณาจักรอื่นๆนะคะก็ถือได้ว่าเป็น2เส้นทางสำคัญในการส่งสินค้าไปค้าขายยังต่างประเทศสำหรับชาวสุโขทัยนั่นเองค่ะทีนี้เรื่องต่อไปนะคะทำอาชีพเกษตรกรรมไปแล้วหัตถกรรมไปแล้วพาณิชยกรรมไปแล้วคนสุโขทัยสมัยนั้นเนี่ยมีการใช้เงินตราหรือยังนะคะคำตอบก็คือมีแล้วนะคะในสมัยสุโขทัยเนี่ยมีการใช้เงินนะคะเป็นสื่อกลางหรือว่าเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้ากันแล้วค่ะโดยเงินตราในสมัยนั้นนะคะก็จะมีอยู่หลายๆประเภทนะคะอันแรกเลยคือเงินที่เราเรียกว่าเงินพดด้วงค่ะเงินพดด้วงเนี่ยจะเป็นเงินที่ทำมาจากโลหะนะคะมีน้ำหนักอยู่หลายแบบด้วยกันยกตัวอย่างเช่นหนัก4บาทแล้วก็1บาทนะคะแต่จุดเด่นของเงินพดด้วงเนี่ยจะมีการประทับตาเพื่อเป็นแสดงสัญลักษณ์ว่าเป็นเงินพดด้วงเนาะโดยจะมีตาราชสีห์นะคะตาราชวัตรแล้วก็ตาช้างเป็นสัญลักษณ์ค่ะแต่จะไม่มีตัวหนังสือระบุนะคะว่าเป็นของเมืองไหนก็จะมีการปั๊มตาไว้ให้พวกเราหรือว่าชาวสุโขทัยได้เห็นนั่นเองนะคะอีกอันนึงนะคะก็คือเป็นเงินตราที่เราเรียกว่าหอยเบี้ยค่ะหอยเบี้ยเนี่ยเรียกว่าเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้านะคะซึ่งก็มีหลายชนิดมากไม่ว่าจะเป็นเบี้ยโพงเบี้ยแก้หรือว่าเบี้ยกลมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแต่เดิมนะคะเราจะใช้เบี้ยจากแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นหลักนะคะแต่ต่อมาเนี่ยพ่อค้าต่างชาติเนี่ยเวลาเขามาเนาะเขาก็เอาเบี้ยที่เป็น หอยจากทะเลเนี่ยเอามาใช้นะคะมันก็เลยทำให้ตัวเบี้ยตรงนี้เนี่ยก็เป็นสื่อกลางแล้วก็เป็นสิ่งที่หายากมากนะคะเรียกว่าต้องมีการค้าขายกับต่างชาติเท่านั้นแหละนะคะเราถึงจะมีการใช้หอยเบี้ยอะไรพวกนี้ได้เนาะอันต่อไปสำหรับเรื่องภาษีค่ะเมื่อกี้อาจารย์เกริ่นไปนิดนึงแล้วนะคะว่า สุโขทัยเนี่ยไม่มีการเก็บภาษีทางการค้าเอ้าแล้วอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยจะหารายได้เข้ามาจากไหนเพื่อบำรุงอาณาจักรหรือดูแลบ้านเมืองนะคะก็หลักๆเลยเนี่ยคือการค้าเนี่ยไม่เก็บนะคะประชาชนอยากขายอะไรก็ขายเลยไม่เก็บภาษีแต่จะมีการเก็บภาษีบำรุงเมืองอื่นๆนะคะยกตัวอย่างเช่นมีการเก็บภาษีจากราษฎรหรือว่าจากเกษตรกรนะคะในอัตราส่วนที่มีการเก็บกันก็คือ1ใน10นะคะยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าทำนาแล้วก็ได้ผลผลิตเป็นข้าว10กระสอบอย่างเงี้ยเนาะหรือ10เกวียนก็ต้อง ส่งให้หลวงเนี่ย1เกวียนแบบเนี้ยเป็นต้นส่วนอีก9เกวียนเนี่ยก็เป็นเจ้าของ ไปนะคะจะเอาไปใช้ขายหรือว่าทำกินก็ได้ก็แล้วแต่ความสะดวกแบบนี้เป็นต้นนะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะสำหรับลักษณะของ การเมืองการปกครองแล้วก็เกษตรกรรมนะคะ ถ้าเราจะสรุปกันคร่าวๆก็คือว่าอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยมีรูปแบบการปกครองอยู่2รูปแบบ นั่นก็คือรูปแบบที่เรียกว่าปิตุราชาธิปไตยหรือพ่อปกครองลูกนะคะ และแบบที่2คือแบบธรรมราชา ส่วนอาชีพหรือว่าเศรษฐกิจของคนสุโขทัยส่วนใหญ่เนี่ยจะประกอบอาชีพหลักๆคือเกษตรกรรมนะคะ แล้วก็มีการทำหัตถกรรมรวมถึงมีการทำพาณิชยกรรมหรือว่าการค้าขายนั่นเองค่ะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยในอาณาจักรสุโขทัยเนี่ยด้วยความที่มีจำนวนประชากรไม่มากทำให้บ้านเมืองก็ค่อนข้างที่จะสงบสุขนะคะ ไม่ค่อยที่จะมีความวุ่นวายอะไรมากนักนะคะ โดยในบทต่อไปค่ะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะทางสังคม แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมของสุโขทัยกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สุโขทัย EP 1 ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ก่อนที่จะลากันไป ก็อย่าลืมไปทำ classwork ทบทวนความรู้กันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะ ก่อนจะจากกันไป ก็อย่าลืมทำ classwork ที่ 5 อาณาจักรสุโขทัย EP 1 นะคะ โดยวันนี้เนี่ยจะเป็นการตอบคำถามทั้งหมด 4 ข้อเกี่ยวกับความรู้เรื่องการเมืองการปกครอง และเศรษฐกิจในอาณาจักรสุโขทัยค่ะ โดยข้อแรกเนี่ยอยากให้พวกเราอธิบายนะคะ ถึงจุดเด่นของการปกครองแบบปิตุราชาธิปไตย หรือการปกครองแบบพ่อปกครองลูกค่ะ ข้อที่2นะคะ อยากให้พวกเราอธิบายพอสังเขปนิดหน่อยนะคะ ว่าการปกครองแบบกระจายอำนาจที่ว่าเนี่ยนะคะ เป็นยังไงนะคะ ส่วนข้อ 3 เพราะอะไรเราถึงเรียกว่า สุโขทัยมีการค้าแบบเสรีค่ะ ท้ายที่สุดนะคะ ชาวสุโขทัยเนี่ยนะคะ มีการประกอบอาชีพอะไรกันบ้างค่ะ อธิบายพอสังเขปนะคะ ไม่ยากใช่ไหมการบ้านของไม่ใช่การบ้านสิ classwork นะคะ classwork ของอาจารย์ในวันนี้เนาะ ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามอาจารย์ได้นะคะ ทาง LINE นะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับเรื่องของวัฒนธรรมแล้วก็สังคมของสุโขทัยค่ะ